สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ท่านผู้ชมที่อยู่ทางฝั่งประเทศไทย แล้วก็จาก หลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ชมอีกหนึ่ง บรรยากาศนะครับ ใน สะพาน ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ นี่ข้างบนนี้ ข้างบนนั้นเลยไปอีกหน่อยจะเป็นตัวเขื่อน นะครับ ก็ มาเที่ยวกันเยอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปชมบรรยากาศ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆตามมาเลยครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นศาลานั่งพักนะครับ พญากบนั่งรออยู่นี่นะฮะขึ้นไม่ไหวนี่ลำไยป่า ครับ ไปครับขึ้นไปครับ นี่นะครับเพื่อนๆทางรถไฟนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดนะครับ เป็นสะพานยุคสงครามโลก นะครับ ที่ หลายๆประเทศก็ได้เข้ามาทำ สงครามกันที่นี่นะฮะ นี่เป็น ไม้หมอนรถไฟนะฮะ เป็นทางรถไฟเดิม ขึ้นไปครับ ผมคิดว่าสมัยสงครามโลก มันจะมีสมบัติ หรือว่าทองแอบฝังไว้ ที่นี่หรือเปล่า คิดว่าต้องมีมั่งแล้วฮะเพราะว่า ชาวบ้านต้องเก็บสมบัติหนี สงคราม <laughs> แต่ว่า บางคนก็ได้ล้มหายตายจากไปโดยลงเหลือ นะฮะ ที่ไม่ได้กลับมาเอานะ คล้ายๆกับประเทศไทยแล้วฮะ ที่เป็นสมบัติ อยุธยาอะไรประมาณนั้นนะฮะ สมบัติก็จะถูกฝังไว้ตามป่าตามเขา นะ อ่า คู่นี้เหนื่อยแล้วครับนั่งพักแล้วครับนี่เพื่อนๆ ดูทีครับ ขึ้นมาหอบตำแหก เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็น